กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม เป็นผู้ส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการที่ทำการผลิตผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภค โดยตระหนักและกระตุ้นให้เกิดการสร้างคุณค่าจากวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมชุมชน มีความเข้มแข็ง ยั่งยืน ด้วยกระบวนการผลิตที่ใช้ทุนวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ประยุกต์กับระบบเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อช่วยให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพและมาตรฐานมากขึ้น รวมทั้งเป็นการต่อยอดในการพัฒนาสินค้าและบริการ มุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้เกิดผลลัพธ์ที่สามารถดำเนินการได้ในเชิงพาณิชย์ ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มของสินค้าที่บ่งบอกถึงเสน่ห์วัฒนธรรมและภูมิปัญญา ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรม ศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง มาส่งเสริมและพัฒนากับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และอำนาจเจริญ เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้พัฒนาตนเองและผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับการแข่งขันในเชิงพาณิชย์ นำสู่การสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรมศรีโคตรบูรณ์ล้านช้างได้มีแหล่งกำเนิดจากอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์และอาณาจักรล้านช้าง สองอาณาจักรนี้ตั้งอยู่บริเวณดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ ได้แก่ ไทย ลาว ผู้ไทย ย้อ โซ่ กะเลิง และแสก นอกจากนี้ยังมีชาวไทยเชื้อสายจีนและเวียดนามอีกด้วย ร่องรอยอารยธรรมของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง ได้ปรากฏผ่านสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมอันจะเห็นได้จากพระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พร้อมทั้งมีประเพณีเกี่ยวเนื่องกับศาสนา การแสดงและการละเล่นวัฒนธรรมพื้นบ้าน รำศรีโคตรบูรณ์ ฟ้อนภูไทยเรนูนคร บ่งบอกถึงความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาของผู้คนในแถบนี้ ด้วยเหตุนี้ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 จึงมุ่งเน้นสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม มาผสมผสานกับศิลปะยุคโบราณของท้องถิ่นนั้นๆ ก่อให้เกิดผลผลิตใหม่ที่ทรงคุณค่า แต่ยังคงไว้ซึ่งศิลปะท้องถิ่นดั้งเดิม จึงก่อให้เกิดโครงการการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรม โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญา
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีภาระหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนโอท็อปนะครับ ในส่วนหนึ่ง ในเรื่องของ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์ ตัวของสินค้าต่างๆของโอท็อปนะครับเพื่อที่จะ ให้มีความสามารถในการแข่งขัน และก็พัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ที่มีมูลค่าที่สูงขึ้น
เครื่องปั้นดินเผาสมหมายดินทองก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ทางคณะนะคะได้ลงไปพัฒนานะคะกลุ่มนี้เนี่ยนะคะองค์ความรู้ของการผลิตเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยจะเป็น อะไรที่ เยาวชนนะคะสามารถที่จะดูแล้วนะคะเอาไปพัฒนาได้นะคะหรือเอาไป ทำเป็นอาชีพนะคะในอีกส่วนหนึ่งก็คือของ วัฒนธรรมของศรีโคตรบูรณ์ล้านช้างเนี่ยนะคะก็ได้นำเอาไป ผสมผสานนะคะเป็นลวดลายที่อยู่ในเครื่องปั้นส่วนเครื่องปั้นที่ออกมานะคะที่ เห็นเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าแล้วก็ความสวยงามนะคะ ของ
ร้านสมหมายดินทอง ตั้งอยู่บ้านหนองบก ตำบลปทุม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา โดยคุณสมหมายดินทอง เป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องปั้นดินเผาในจังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้าร่วมโครงการการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรม โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีแนวความคิดนำทุนวัฒนธรรมศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง มาส่งเสริมและพัฒนาให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้เหมาะสมกับการแข่งขันในเชิงพาณิชย์ สมหมายดินทองเป็นผู้ผลิตเครื่องปั้นดินเผาในพื้นที่ตำบลปทุม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ถือได้ว่าตำบลปทุมเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาแหล่งใหญ่ในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีการปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ในครัวเรือน เช่น ครกดินเผา กระถางปลูกต้นไม้ แจกัน และของตกแต่งต่างๆ ในการเข้าร่วมโครงการการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรม โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรม ศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง กับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 ครั้งนี้ ทีมนักออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้นำลายที่ได้จากการศึกษาวัฒนธรรม ศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง มาประยุกต์ใช้ ให้เข้ากับขั้นตอนการปั้นดินเผาเดิมของกลุ่ม โดยมีขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากการเตรียมดิน โดยต้องมีการนวดดินให้นิ่ม และเหมาะกับการปั้น นำดินที่เตรียมไว้ไปปั้นขึ้นรูปเป็นแจกันทรงต่างๆ เช่น ทรงสูง ทรงกลม ทิ้งไว้ให้ดินอยู่ตัว แต่ไม่ต้องแห้งมากนัก จากนั้นนำมาตกแต่งผิว ด้วยการตีประทับ หรือการกดลวดลาย โดยนำดินปั้นอัดลงบนแบบพิมพ์ ลายสีโคตรบูรณ์ล้านช้าง เมื่อได้ลายที่ต้องการ นำลายนี้ไปกดให้ติดบนแจกันทรงต่างๆ ที่เตรียมไว้ นำแจกันที่ปั้นและกดลวดลายเสร็จแล้ว ตากไว้ในที่ร่มอย่างน้อย 3 วัน จากนั้นนำเข้าเตาเผา เป็นชิ้นงานที่สำเร็จพร้อมจัดจำหน่าย
การนำลายมาใช้ กับงานเครื่องปั้นดินเผา เกือบทุกลายสามารถเอามาใช้ได้ เพราะฉะนั้นลายที่คิดขึ้นมาเราสามารถทำพิมพ์แล้วสามารถกดลงบนเครื่องปั้นดินเผาติดพิมพ์เหล่านี้เข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นลายต่างๆสามารถที่จะใช้ได้เกือบทุกลาย นะครับเพียงแต่ว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคืออะไรนะครับถ้าเป็นแจกันใช้อะไรถ้าเป็นกระถางใช้อะไรถ้าจะเป็น รูปปั้นต่างๆหรืองานประติมากรรมเราจะเอาใช้ลายอะไรท่านเองความสำคัญอยู่ที่การเลือกใช้ลายที่เหมาะสม
ด้วยฝีมือและภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ได้นำมารวมกับแนวคิดในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ผู้ประกอบการสมหมายดินทอง จึงได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเครื่องปั้นดินเผาทั่วไป โดยนำลายสีโคตรบูรณ์ล้านช้าง ประยุกต์และตกแต่งกับแจกันดินเผาทรงต่างๆ
ครับลายสีโคตรตะบูนนี้เป็นลาย ออกแบบใหม่ คือมันเป็นลายต้นแบบ จาก ของเก่ามันกับมี ราคาที่บ่ค่อยสูง แต่ว่าลายสีโคตรตะบูนนี่ เป็นลายที่เฮ็ดยากแล้วก็ อาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นอีก จาก10 บาท อาจจะเป็น40 50 บาทนะครับเพราะว่ามันเป็นลายที่เฮ็ดยาก ลูกค้าก็ สอบถาม หลายๆคนว่าลายงาม ครับ มีคนสนใจ หลายอยู่ครับ